พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมปัญญาจารย์บทที่ 11 ข้อที่ 9 ถึงข้อที่ 10 บันทึกว่า จงเปรมปรีในปฐมวัยของเจ้า และให้จิตใจของเจ้ากระทำตัวเจ้าให้ร่าเริงในปฐมวัยของเจ้า จงตัดความเศร้าหมองเสียจากใจของเจ้า และจงสลัดความเจ็บปวดเสียจากเนื้อหนังของเจ้า เพราะความหนุ่มสาวและวัยฉกรรจ์นั้นเป็นอนิจจัง ข้อคิดจากพระวจนะ หลักการมีความสุขในชีวิตอนิจจัง 1. มีความเปรมปรีตามวัยของตน เด็กก็สุขอย่างเด็ก ผู้ใหญ่ก็สุขอย่างผู้ใหญ่ วัยแลกกันไม่ได้ 2. ทำจิตใจให้ร่าเริง หาเหตุผลดีๆ ที่จะทำให้เราสามารถยิ้มได้ในทุกๆวัน 3. จงตัดความเศร้าหมองเสียจากใจ ต้องกล้าตัดสิ่งที่บั่นทอนใจของเรา 4. จงสลัดความเจ็บปวดจากเนื้อหนัง อย่าจมอยู่กับบาดแผลและความเจ็บปวดในอดีต ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ